ก็อย่างที่ทราบกันว่าณตอนนี้เนาะค่ายนครหลวงนี่ก็เอาจริงเอาจังมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการส่งมวยสากลไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นเออ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอทนำหน้าด้วยนะครับ
อย่างปีที่ผ่านปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงมีทั้งชายน้อยเอ่อธนัญชัยไปต่อยสองไฟท์ สถาพรรวมไปถึงนวพลก็ไปไปชกกันเป็นว่าเล่นแหละก็ไปเปิดประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเป็นว่าเล่นเลยสำหรับค่ายนครหลวงซึ่งปีนี้ก็ไม่น้อยหน้านะเอออย่างเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพี่แหลมก็ไปเบิกทางมาแล้วแต่ว่าก็แพ้คะแนนไปในการชกกำหนดเอ่อสิบยกใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดโดนนับแล้วก็แพ้คะแนนไปแล้วก็ล่าสุดก็เดือนนี้เดือนอ่าในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ก็คือเดือนตุลาคมเนาะกำลังจะมีอีกฝีอีกสองนักชกที่ไปต่อยก็คือทางด้านชายน้อยวรวุฒิที่จะชกในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้กับทางด้านยูกิโนริโอคุนิอดีตแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์อันนี้ก็พอมีหวังชนะบ้างนะเออพอมีหวังชนะบ้างแต่ว่ากับคู่ของที่เพิ่งประกาศมาล่าสุดเมื่อวันนี้ก็คือคู่ของสถาพรสะอาดเจอกับทางด้านอดีตแชมป์โลกสองรุ่นอย่างทางด้านหลุยเนรี่อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องพูดถึง ผลการชกนะมันก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าเราจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนก็สรุปว่าปีนี้นครหลวงก็เอาจริงเอาจังมากก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ว่าปีนี้ก็ มาเอาอีกสองนักชกในสังกัดของตนเองเนี่ยไปบุกที่ประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่า เป็นการเปิดประสบการณ์ของค่ายนครหลวงที่มีการผลักดันมวยให้เจอของจริงมากขึ้นแต่ว่าจะเก่งถึงขั้น ปั้นต่อจนได้แชมป์โลกหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่วาสนาแล้วก็ฝีมือของนักมวยล้วนๆก็ล่าสุดก็ รอชมแล้วกันครับเดือนตุลาคมนี้เหลืออีกไม่กี่วันข้างหน้าชายน้อยวันที่หนึ่งแล้วก็สถาพรยี่สิบหกตุลาคมที่ประเทศคีร์กิสถานครับ